ผีโกโกวาตอนตีสาม
ไม่ไม่ไม่มึงต้องดู
ปัญหาทำเหลือ
เราไอ
มึงต้องดู
เกินเนาะเวลานี่เนาะ
เอภูมิภูมิภูมิ
ไอ้ภูมิภูมิมันต้อง
โอเคครับพูดดิเรา
ไอ้ภูมิมันต้องไอ้นี่เว้ยไอ้อะไรวะซื้อกล่อง dark web ชุดโกโกวา
ไม่ไม่ไม่อ่ะเออมึงมึงพูดดีนะเราบอกว่าเออเราได้ทำการสั่งชุดโกโกวามาจาก dark web
ตอนตีสาม
เอา
ว้าว
เออ
ซื้อตอนที่สามเลยนะ
ต้องต้องเป็นตอนตีสามด้วยเว้ย
ซื้อทำไมวะ
เออซื้อมามามาโชว์มั้งให้รู้ว่ากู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 บ่นไปเรื่อย
ไอ้ยทางนี้ทางใหม่
กูพูดไปเรื่อยอ่ะ
ไอ้ยผีตัวแรกเราเราเจอกันคือตัวอะไรกันวะ
เอ
yes
ไมเคิ
อ่
อ
ลโดละมังไม
า
ถ้าถ้าถ้าลงน้ำ
เคิลเราเจอ
มามามา
จะเป็นไงวะ
โดละมังไมเคิล
เดี๋ยวนำเองเดี๋ยวนำเอง
ถ้าลงน้ำจะเป็นไงวะ
กูอย่างชอบเลยอ้าว
เราเจอตัวเราเจอตัวอะไรกันวะ
อ๋อไอตรงนี้ basic ก่อนเรายังอยู่ในสถานะ basic
เดี๋ยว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 
ใช่
basic หรือ advanced นี่ทำไง
basic
ผีผีผียังไม่หันผีหันยังผียังไม่หัน
เชี่ยตรงนี้มีด้วยเหรอวะ
ห้องนี้เลนเติลมา
เหี้ย
ชึบ
โอเคเราไม่ต้องหามาเราต้องไม่หาเราไม่ต้องหาอะไรมางัดแล้วเราเปิดประตูได้เลย
เออกลองกลองกลอง
เออไอ้เหี้ยตัวแรกเจอไมเคิลแจ็คสันเนี่ย
หาคาวบาดิคาวบาฮับไรอะ
ไม่ไม่ต้องงัดแล้วพี่
คอบา
ไม่ต้องงัดแล้วพี่ผมเดินเข้ามาแล้วเนี่ย
ได้ยินอะไรปะเฮ้ย
ตอนไหนวะ
หลุมอะไรวะเนี่ย
โอ้ยใครเคาะประตู
หลุมพ่อหลุมพ่อ
ขายของครับขายของครับขายของครับ
มึงเคาะ มึงก็เคาะเบาๆดิสัตว์
ไอ้ฮอไอ้เหี้ย
ใครบอกแล้วให้เด้ากันดีๆอ่ะมึงเดาเบาๆกันดิ
ไปไหน
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าว
เฮ้ยใครแม่งโดนผีกำ
เหมือนมีอะไรเข้ามา
อะไรวะ
หึ
ทางขวา
กูบอกให้มึงเด้าเบาๆไงไอ้เหี้ยมึงฟังกูรู้เรื่องไหม
อืม
เออแอบมองอีกแล้ว
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เอ้ยเอ้ยใครวะ
แต่มองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่เคยรู้บ้างเลย
จำรหัสเอ้ยใครก็ได้มาจำรหัสเลขให้หน่อยมาจำรหัสเลขให้หน่อย
ไหนอ่ะ
เออเออ
อ่า
ไม่แคปไปวะทำไมไม่แคปไปวะ
เออ
เออแค่ไปดิ
เออแคปแคปไปเลย
เออ
เออแค่ไปดิ
และไอ้ตรงนี้มีด้วยเหรอวะ
แคปไม่ได้สว่าง จ้าเลยเนี่ย
I need my crowbar
เฮ้ยทุกคนมาตรงนี้หน่อยดิ
หึ
ปิดไฟดิปิดไฟดิ
ได้อยู่ไหนอะ
จุดที่ต้องใช้โคบาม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 าตรงนี้หน่อยดิ
ปิดไฟ
เออหายเฮ้ย
อืม
รหัส
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ลิกจัดการเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ลิก
สาบานว่ากูไม่ทำอย่างนั้นนะ
จัดการเองไหนไหน
Search code near one of the ทำ
ภูมิไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิกจัดการให้ เดี๋ยวเดี๋ยวลิกจัดการให้ขอเวลาลิกแป๊บสามศูนย์
อื
ใส่ละใส่ละ
ม
สามศูนย์
ใส่ละ
ใส่ยังอะ
หนึ่ง
มา yes
สามศูนย์หนึ่งห้าแล้วก็มาหยิบ
เฮ้ย ตะแคง
มาหยิบอาวุธเลย
มามามา กีมดกีมดกีมดเอาโค
<laughs> ฮาฟไลท์ฮาฟไลท์
ไปตีอีกันไป
บาไปตีผีกี
ตีผีตีผี
ตีอี
มดกีมด
ไอ้เหี้ยเราเราจะเป็นกอร์ดอนฟรีแมนแล้วเหรอ
อ้าวเดินทะลุเข้ามาเลย
กอร์ดอนฟรีแมน
เหี้ยพระพุทธรูป เอ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีน้ำด้วย
เฮ้ย
หา
เฮ้ยอะไรวะ
เมื่อกี้เมื่อกี้คนในนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยมันเคยแจ็คสันหันตูดใส่กูแล้วมันตดใส่กูด้วย
อ่านตูใส่กูมัน twerk ใส่กูเหี้ย
เดี๋ยวนะ
<laughs> tower ใส่กู
รหัสอะมันอยู่ในห้องนี้ซึ่งเราจะโดนมันจำ ใช่ไหม
โอ้ตรงนี้มีน้ำเลยเริ่มเริ่มกระตุกหน่อยแล้วเริ่มหน่วงแล้ว
ถ้าประตูปิดก็รู้กันนะ
ได้แล้ว
เริ่มหน่วงแล้ว
ถ้าประตูปิดรู้กันนะ นั่นไงเอฮานั่นไง
เอา
โอ้โอ้มา
พวกกูโดนพวกกูโดนไอ้เหี้ยไมเคิล
พี่เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไมเคิล
เฮ้ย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 กูเข้าไม่ได้
เพื่อนคิดถึงกูเปล่า
เฮ้ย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 
พี่ มาช่วยด้วยพี่
พี่ไอ้ตายแน่ตายแน่
ไปขึ้นไป
ชิบหายแล้ว
มันกำลังหันมาหากูแล้ว
เฮ้ยโทรเฮ้ยโทรนี่วะโอ้สวัสดี
ไอ้เหี้ย
อยู่ไว้
ครับพี่สวัสดีครับคิดถึงไหมครับตั้งแต่พี่อยู่วัดเจริญพร
เหมือนไมเคิลเกิน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นะครับ
โอเค
หลวงบุญนะครับ
โค้ดโค้ดสิ่งที่เราต้องมองคือเอ่อเจ็ด
โอ้เหี้ย
เฮ้ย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 ปิดไฟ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 
เจ็ดเจ็ด เอ้ย แปด
เฮ้ยฟิวฟิวฟิวหลบฟิวหลบ
แปด
หัวใจเต้นตึกตักตึกตักเลย
แปดเจ็ดสี่เก้าแปด
หืม
โอเคไมวิ่งผ่านไมเคิลไปแล้ว
เอ้าลิกอยู่ไหนเนี่ย
เหี้ย
ตึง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 
เอ้ยแล้วไอ้นี่มันเป็นโมเดลไอ้นี่มันเป็นโมเดลผีแบบใน
ตึงตึง
Steam มันอยู่ไหนวะ
น้ำท่วมกรุงเทพเหรอเนี่ยเฮ้ย
เพราะเนี่ยอะไรเนี่ยมันมันมันเปลี่ยนใหม่นะ
น้ำท่วมกรุงเทพเหรอ
แล้วฟิวอะฟิวคุณฟิวหายไปไหน โอเคตามมา
แล้วผีเนี่ยมันชักยินชักงออยู่ในอยู่ตรงหน้าทีวีตัวไหนวะไอ้ภูมิ
เรา เราเราไปทางนี่ดีกว่าทางไฟ นั่น
น้ำ
ไฟ
ไมเคิลใช่ไหม
ท่วมโลกอ่ะพี่ไอ้
เอ้ยเราปิดไฟดีกว่าปิดไฟดีกว่าปิดไฟดีกว่า
เช็คไมเคิล เขาบอกว่าแสงมันจะช่วย
สรุปมันโกไฟหรือยังไง
ไม่พี่ไม่ไม่ไม่พี่ผีมันไม่กลัวไฟไว้ยพี่แต่ไอไฟที่มันเอาไว้กลางแบบเนี่ยมันเอาไว้แบบส่งสัญญาณว่าเราอยู่ตรงส่วนไหนของต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เอาไว้เอาไว้ดูทางอ่ะ
ยืด ยืด
ยืดยืดยืด
ยืด
เออกูจะแทงดาบมึง
มืดมาก
กูจะแถะดังเลยพี่ไอ้เอานี่ยัง ดาบนี่ดาบใหม่
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
โอ้ยโอเคบักใช้งานไม่ได้
ช่วยกันเก็บดาบเก็บดาบเลยเก็บดาบเลยเวลาคนนึงตายคนคนต่อไปก็จะได้ใช้
ไม่รู้
ไม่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 อย่าอย่าอย่าไม่รอดไม่รอด
โอเคมัน target ลิกแล้วมัน target ลิกแล้วลิกแล้วต้องวิ่งไปเสียบให้ได้
โอ้ มัน target กูเนี่ยพ่ออย่างงี้ก็
เอาเกียร์ทัน
ไอ้เหี้ย
โอ
หักขวาดิเอาหั
้
no
กขวา
ไอ้พี่
หักขวา
no no no
ไอ้ทำ อะไร
โอ้ target ใครเนี่ย
no
target ใครโอ้
เฮ้ยน่ากิน
เอ้ย
นี่เว้ย
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
พวกมึง มึงมึงมึงเป็นอะไรกับทีโพส
นี่ไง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 พี่ไอ้เร็วเข้าเร็วเข้า
ลาก่อยลาขาดกูเปิดทางให้เพราะฉะนั้นลาก่อยกูไปถึงแล้ว
เอ้
ไอ้พวก ไอ้
เหี้ย
ย
พวกนี่มันเป็นอะไรที่แบบกูต้องกบกูต้องแบบ
โอ้โห กูจำได้
โอ
ต้องเอาแบบ
เลยตรงนี้คืออะไรอันนี้คืออ่ะรูทวารของไอ้ไนท์
้
เออ
อืม
มองมามี่อ่ะโอ้
ว้
ซ่อนอ
ชัดมาก
าวบันเทิงแล้วกู
ยู่ในส่วนลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากแต่ก็ระวังแล้วกัน
และก็ลำไส้
ลิก อุ้ยเกือบโดนนั่นน่ะ
กูอยู่กับมึงดีกว่าลิก
เฮ้ยมึงอยู่ตรงไหนวะพี่ยังไม่รู้เลย
เอามึงตายกูตายเพราะกับมึงเลยเนี่ย
รู้ อ่ะ
โอ้โห
เห็นไหม easy easy
วาบ เอาไม่วาบ
เอ้ามันทะลุ
ไปละ
Let's go easy easy
แย่ ขาบยักษ์เราจะเจอเราจะเจอ
เฮ้ยเฮ้ย
เหม็นตูดไอ้
ตะขาบ
เฮ้ยแมงมุมแมงมุมบนหัวบนหัว
ไหนวะ ไอ้เหี้ยกูเป็นโรคกลัวแมงมุมอยู่ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ยเกือบแล้ว
<laughs>
เออเหี้ยเอา เออคือข่วยเอ้ยเหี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 ้ย
ไอ้กู ไอ้มันเป็น
วินาทีที่เคยสัมผัส
ไม่ใช่แมงมุมธรรมดาเป็นแมงมุมผสมตะขาบ
เหี้ยแม่งแมงมุมเหี้ย
คือบอกให้ว่าอ๋ออ๋อมัน remodel คือจากจากตะขาบเป็น <laughs> แมงมุม
แมงมุมอืม
ไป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 ออกออกออกพี่ไม่อยากไม่อยากจะเห็นไอ้นี่ต่อแล้ว
เนี่ย
ไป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 โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย
ทำไมแม่งเริ่มกระตุกอีกแล้ว
ทำไมตูดไอ้ไหนมันน้ำมันมันลึบลับขึ้นเลยเนี่ย
เหมือนเหมือนไอ้นี่เลยพี่เนี่ยพี่พี่เรียนสุขศึกษามากเกินไปจนหลอนเนี่ย
ตูดแดงด้วย
โหเมื่อกี้แม่งแมงมุมตัวโคตรอันนี้เลย
ไอ้เหี้ย
เชี่ยน่ากลัวเลย
โคตรใหญ่อ่ะใหญ่มากๆเนี่ยตูดใหญ่ชิบหายอ่ะวะ
มันว้าไปไหน
อ่ามีสปอนเซอร์ครับขายเสื้อครับ The Mimic
โอ้เสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นอะไรข้างหน้า
เสีย เฮ้ยตรงนี้แม่งเปลี่ยนเอ้ยมันเปลี่ยนมัน remodel
ฮะ
โห renovate มันไปเลย ใหม่หมดเลยอะ
เหี้ย
ตรงเนี้ย
ทุกที่
โอ้
เอามีกุญแจวางให้เสร็จ
remodel ตรงนี้ remodel
ย
สับเลย
เอ้
ศาล
โอเค
ยคีคีคี
ศาลเจ้าอ่ะ
โอเคมีมีมีกุญแจวางให้เสร็จสับเราไปได้ เย้โอ้โห
ไปไปเดี๋ยวนำเองเดี๋ยวนำเองเดี๋ยวนำเอง
เปิดประตูมา
มีศาลเจ้าอ่ะพี่
สวัสดีจ้า
ไม่กลัวหรอกผีอะ
ศาลเจ้าไปกับปลา
ห้องเนี้ย
จ้าสวัสดีนะจ๊ะ
เช็คทีละห้องเอเบลไปนำดิ
ตรงนี้เอ้ยเอ้ยมีดาบมีดาบมีดาบ
มีดาบ มีดาบเก็บดีไอสัตว์ดีนะกูเดินเข้ามา
เฮ้ยทำไมมันสว่างวะปิดไฟดิ
ไหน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 ดาบดาบไหนดาบไหนดาบ
มันสว่าง
ปิดไฟ
กูขอหน่อย
อะโอ้ยกูตกใจหน้าไอ้ภูมิเนี่ย
ปิดไฟก่อน ปิด lantern ไปทุกคนปิด
<laughs>
lantern ปิด lantern ปิด lantern
ปิดปิดไฟเลยปิดไฟเลยมันไม่มีอะไรแล้ว
ยกยก
เช็คเช็คกันคนละห้องเลย เดี๋ยวพี่เช็คห้องนี้ให้โอ้โอ้โห
ห้องนี้มันจะมีของอยู่ไม่มีไม่มีไปได้ไปได้ไปไปลงไปข้างล่างได้
เอ้ย โอ้โห คุณ
ห้องแดงห้องแดง
คุณต้องการคีย์
ห้องแดง
คุณต้องการคีย์สอง
ห้องแดงว่ะไอ้เหี้ยข้างล่างอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กเด็กกูถามหน่อยกูกูถือดาบหรือกูถือบ้องนี่
ไหนวะ
ไม่เราไม่คนอยู่ทางนั้น
กระดาบอะ
ไอ้กูเหมือนถือบ้องไอ้เหี้ย
ไป let's go
อ๋อเดี๋ยว
อ่ะดอกไม้
เฮ้ยกุญแจสองเฮ้ยนี่มันกุญแจสอง
อ๋อเนี่ยจะนี่ไงเจละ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 
ไอ้เหี้ยกุญแจสอง
เอ้ยกุญแจสองไปเปิดไปเปิดไปเปิด
งัด
นี่มันห้องไอ้ไหนนี่วะ
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยมันอัปเดตว่ะ
รู้สึกถูก รู้สึกถูกใจสิ่งนี้
ไม่ไม่อัปเดตนะต้องก็เหมือนเดิม
โอ้โห แสงส่องเพียงแค่จุดเดียวพร้อมกับมือ
โอเคอันนี้ไม่ต้องกลัวอะไรหรอก แต่รู้สึกว่า เอ่อ
ไอ้ข้างหลังมันลางไม่ค่อยดี
โอ้เสียงเฮิร์ตโคตรสูงเลย
อืม
เดินกลับไปมันต้องมีอะไรประเด็นเกิดขึ้นแน่
คุ้นคุ้น
เอ้ยตรงนี้ไม่รูปภาพเลย
เลยเว้ย เราเหลืออย่างเดียวแล้วแล้วประตูมันจะเปิดให้
ถ้าเปิดมาเป็นซอมบี้อะวะ
เนี่ย
แฟนเน่ไอสัตว์
Walking Dead พี่ Walking Dead
โอ้โห
อ๋อฮันแน
นั่นแน่ อ่าอ่ากูว่าแล้วตาม
่
โกโกว
trailer
อังอังอัง
า
เฮ้ย
ตอด
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกดได้สกิ
ฮะ
โกโกว
อ่า
ฮะโอเคตอน
า
กูไม่ตกใจหรือ
นี้ลิกขอ
reflex กูไม่เร็ววะ
ตาตานี้ลิกนำนะตานี้ลิกขอนำมาเลยตามลิกมา
ยังไม่เกี่ยวอะไรกับ refresh เนาะอันนี้ประตูเนี่ยห้องแดงเปิดละ
ตกใจจนอิ่มแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เออโอ้โห
อืม ห้องแดงอ้าวห้องแดงเปิด
แล้วมันแล้วมันไม่เป็นเหมือนใน
แหมบอกว่าเล็กนำไว้อะแม่ง
แล้วมันแล้วมันไม่เป็นเหมือนใน trailer เลยวะ
ประตูสั่นอย่างนี้กูจะใจคอไม่ค่อยดีวะ
ทำไมมันไม่ดูเหมือนในทำไมมันไม่ดูเหมือนใน
เออ โอ้โห
อ่
trailer เลยวะ
นี่ไงเหมือนละเหมือนละ
โอ
า
เหมือนละคราวนี้
้
อ่
เหมือนละ
อะไรวะเนี่ยข้างนอก
า
Resident Evil ภาคสองเอ้ยภาคแรก รีเมค
ภาคแรกภาคแรก
ภาคแรกเลยอะพี่
มีหมา
พี่ภาคแรก
ภาคแรกเลยหมาหมาหมา
มีหมา
เฮ้ยไม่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 เหมือน
มาแน่เตรียมเตรียมปืน
Cry of Fear มากกว่า
โอ้ยจำสแกร์กระจอกเกินนี่
ฮะ
กระจอกมาก
จอกมาก
มามา ยายพี่ระวังหมานะพี่พี่พี่มีปืนยังไม่มีมีของ
<laughs> กดละเกมแล้ว
มีปืน
มีหมานะพี่ผมว่าตรงนี้มีหมานะคิดเลฟฟิวยัง เอาไม่อยู่
I am กูมีซอสกูมีดาบพัฒน
คิด
เอ้ยไอ้ไอ้เล็กไอ้เล็กน่าจะมีหินนะน่าจะมีหินให้กู
เฮ้ยเหี้ย
เหี้ย
ต่อยใช่ไหม
เย็ดเค
พระพุทธรูป รู้สึกว่าพระพุทธ
หาของ
กูจำได้ว่าต้อง
รูปนี่จะเยอะมากเลยนะ
เอามาพี่ไออันนี้คือให้หาของเอาไปเผานะพี่
เอ่อ ตัวอะไรวะใน Resident Evil สามอะชื่อว่าอะไรวะเออ Nemesis อะ
อ๋อ หาของไปเผาอีกแล้ว
เนมิซิ
เนมิ
ไอ้เหี้ยทีวี
โอ้โห
ถือบอมมายิงเนี่ยนะ
เชี่ยมีห้องวิ่งอย่างนี้กูรู้เลยเราได้วิ่งว่ะ
อื
เฮ้ยผีมันจะออกมาจาก ผีมันจะออกมาจากทางนี้วะ
ม อ
เชื่อเลืยกูได้วิ่งแน่เลยว่ะมีที่มีที่เดินกว้างๆอย่างนี้
ม
ผีเจาะโอ้ยนี่ไงมาละ
ลิกกูโดนแล้วลิกกูโดนแล้ว
เนี่ย
นั่นไ
ฮันแน่กู
กูโดนแล้ว
ง
บอกแล้ว
กูโดนแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยวิ่งโคตรเร็วเลย
นั่นไง
เชื่อกูไหม
โอ้ยคนเร็ว
ไอ้เหี้ย
เชื่อกูยังเชื่อกูไหมเชื่อกูยังไอ้สัส
เลย
กูเชื่อแล้ว
ไอ้เหี้ยเนมิซิสจะลากคอเหี้ยเนมิซิสจะจับคอเราไม่ใช่หน่วยสตาร์นะเหี้ย
ไม่ใช่นี่ไม่สิ
แล้วตามหาของอะไรวะถึงเราจะไปไอ้นี่
อ๋อเรารู้ละเราหนีใครตอนเนี้ยฉากเนี้ยเราหนีอีเจ อีเจที่เราเจอหน้า
อืมอืม
เออยืด
อื
เจ
ม
เจ
ไอ้หมา
เจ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 
เหี้ย
โอ้โหยืดยาวไปตรงนี้เลยเหรอยืดยาวไปตรงนี้เลย
เอ้ย
เปลี่ยนคนนำได้ไหมกูโดนนำหน้าประจำเลยไอ้เหี้ยกูไปเลย
อ้าวพี่บอกพี่พี่บอกเองพี่
เอาแล้วเอาแล้วก็พี่ก็พี่บอกขอนำเองขอนำเอง
มันไปซ้าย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 
ไม่ถ้าพี่โดนบ่อยแล้วก็เปลี่ยนคนไง
กูไปขวา
เดี๋ยวอะไร
ไปขวาไป
กลับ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 
ชิบะ
ไอ้
ไปดูไปดู
รอดแล้วใช่ไหมกูรอดแล้ว
แม่งชุดลาตรีไงแล้วไอ้ชุดชุดแต่งงานไงเลย
รอรอรอแล้วแล้วรอแล้ว
ให้หาอะไรวะ
ไอ้มันไปทางพวกมึงแล้วมันไปทางพวกมึง
เอ้ย
เฮ้ยโทษโทษโทษ
แล้วนะไอ้ไอ้พี่ไอ้
ที่ลิซ่าเทเวอร์ปะเนี่ย
มันไปทางพวกมึงแล้วนะ
เหี้ยผีจูออน
ไอ้ไอ้ทีวีนี่คืออะไรวะ
ไม่รู้ อะ
ไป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 ทาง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 
หาของมาเผา กลับตั้งหลักก่อน
อย่าบอกว่ามันมา
เฮ้ยแล้วเราต้องหา
เจ๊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 
อย่าบอกว่ามันมา
เอ้ย
เจ๊มันกำลังมาเจ๊มันกำลังมา
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อไม่อ๋อไม่ไม่อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ยไม่ไม่เอ้ยมันมีคนนึงสามารถล่อได้เว้ยเพราะว่าตรงสุดทางอ่ะมันมีกระดิ่งเว้ย
ตรงกลางใช่ไหมมีกระดิ่งใช่ไหมโอเค
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ลิกไอ้ลิกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ไหนมันถนัดเรื่องล่อแล้วล่อผู้หญิงอะไปเลย
ไหน
Let's go กลาง
ไปไปไปงั้นก็ไปหาของไปหาของต่อไปหาของ
กลางมันมีของกระดิ่งกระดิ่งไหน
กระดิ่ง
อ๋อไม่
นี่กระดิ่ง
ไม่รู้
อ๋อไม่อ๋ออ๋อ
นี่ไง
อะไรไม่ได้
ไม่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 พี่ให้สั่นกระดิ่งให้หมดเพื่อนพี่
ไม่เอ้ย
เอ้ยนี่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 
เจอแล้วหนึ่งกระดิ่ง
โอเค
กดไปเลย
เฮ้ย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 ผีสปาแคมผีสปาแคม
โอ้
โอ้ shit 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 shit
ตาย
หมาหนังหมาหนังหมา
ตาย <laughs>
เอ้ย
โดนฟรี
มาหน้าหมดมาหน้าหมด
ใช่ไปแล้วนี่ไม่ใช่หรออันนี้ใช่ไปแล้วไม่ใช่หรอ
มา อีสัตว์อีสัตว์สัตว์มันมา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 
เอ้ย
อะไรวะ
มันมามันมา
เย้เย้
อย่า
อะไรมา
เย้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 
โอเคกูรู้แล้วไอ้เหี้ยอะไรมากูรู้แล้ว
อ๋อ
โอเคจับเลย
อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงสั่นกระดิ่งหมดละ
จับเลยเอาไปเผา
ไปแล้ว
มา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 สั่นได้มาสั่นกระดิ่งหมดละสั่นสั่นกระดิ่งหมดละ
โอเคเราเหลือแค่ต้องหา ไม่ไม่เก็บสปิริตยัง
มามามาบูชาบูชานะ
บูชาบูชาบูชา
ไม่ใช่ว่าเราต้องเดินกลับไปเก็บสปิริตนะ
เออเล็กเล็กเล็กเล่นเป็นเล่นแบบ Dark Souls ดิเล่นแบบ Dark Souls ดิ
ไม่ไม่ไม่อย่าเล่นแบบ Dark Souls
Dark Souls อ่ะก็บ้าแล้ว
ไม่คุ้ม
ดึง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 
วันนี้ไอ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 ้ผีอยู่ซ้ายซ้ายซ้ายสุดซ้ายสุด
ในสุด
ไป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 
กูวิ่งเห็นไหมล่ะ
ตอนนี้ตอนนี้กำลังจะไปตรงไอ้ขบวนสุดละ
ก็จะถึงเขาเลยสิจะถึงกับพีไอยิงยิง
ผีระเข้แม่งมาหาเรา
โอ้
ให้หาอะไรให้หาอะไร
เออ
กูว่ากูตายกูตายแน่ก
สปิริตอ่ะ วิ่งหาสปิริตให้ได้อะหามันให้เจอ
ู
ให้ทำอะไรอ่ะ
มามาตอนไอ้ตอนไอ้ตอนนี้มันอยู่ห้องเกิดตอนนี้มันอยู่ห้องเกิดแล้วกำลังไปตรงกลาง
ไม่ อย่าบอกแล้วว่ามันอยู่ที่ผีอ่ะ
กำลังไปตรงกลาง
ไอ้เหี้ย
โอ้โห ล็อกกูเหี้ย
<laughs> เฮ้ยอยู่ที่ผีวะอยู่ที่ผีวะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย ปวดหัว
อาราปาติเทอาปาติเทเทนาอาปาตินาอาปาติเทเทแกเป็นฆาตกร
เฮ้ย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 
โอเค
อ้าวกูเป็นฆาตกรเฉยอยู่นั่นเนี่ย
อาปาติโท
เออ
อาปาติทือทือทือ
เอาปัจเจย
อ่าเรียบร้อยเราไปต่อได้ไป
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยผีกูกูรู้แล้วนาทีว่าเอ้ยอยู่ที่ตัวผีมันกูร้อยผีมันอยู่หน้าประตูกูค่อย
เดินตรงไปแล้วขวา
อ่า
ยาฮ่า
ไปแล้วเข้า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 แล้ว
แกมันฆาตกรรมชัดที
ไหนวะที
ไอ้เหี้ย
ที่โพส
โพสอะไรวะ
ขายเสื้อขายเสื้อเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีโพสทีโพส
หึ อะไรวะ
ทีโพส
เฮ้ยข้างหน้า
มันทีโพสใส่กู
เอ้ยไม่ทีโพ
เฮีย
กูไม่เห็นทีโพสเลยวะ
สแล้ว
ไมเคิลแจ็คสันเหรอ
ไม่ไม่ขึ้น
ไม่เมื่อกี้กูเห็นทีโพสเฮ้ยไมเคิลแจ็คสัน
ไม่ขึ้น
ไมเคิลแจ็คสันเหรอ
เอ้ยไมเคิลกูขอเคลียร์เอ้ยให้ร้านปะเนี่ยให้ร้าน
เงิน
เอ้ยเดี๋ยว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 มันใช่เหรอวะ
ปะเนี่ย
ใช่มันให้เราเดินกลับมาหลุมนรกที่นี่
เฮ้ย
เฮีย
ครั้ง
เอ้ยเรากลับมาจุดเริ่มต้น
เอ้ยเดี๋ยว ทำไมมันห้องเดิมวะ
อันนี้กุญแจ
ก็ก็
ไม่มี
เฮ้ย
ห้องเดิม
ห้องเดิม
อ่าไปดูห้องแดงกัน
ไม่มี
ห้องเดิม
<coughs>
โอ๊ย
เฮ้ยไม่ไม่เดิมไม่เดิมละไม่เดิมละ
เฮ้ยไอห้องดอกไม้ห้องดอกไม้
ไม่เดิมแล้วไม่เดิมแล้วไม่เดิมแล้วระวังนะระวังนะ
เฮ้ยให้วิ่งวะเนี่ยให้วิ่งวะเนี่ย
วิ่งไงเหรอเอาจริงดิ
เที่ยว
เอ้ามันมีแต่รูปภาพนางเยอะจังวะรูปภาพนางเยอะจังวะ
เฮ้ยให้วิ่งวะเนี่ยให้วิ่งวะเนี่ย
อ้าไมเคิล
อุ้ยเหี้ย
สวยสวยมากเลยโอ้ย
ไมเคิลแจ็คสัน ไอ้
ไอ้
สวยอะ
เหี้ย
เหี้ย
ที่สุรปังไมเคิลสุรปัง
ไอ้อาดัมไอ้เหี้ย อาดัมอะไรก็
ไอ้เชี่ยไมเคิลมันจะอัปปัชวงกี้ใส่หน้า
อาดามอาดามพาร์ทสาม
อ่าไมเคิลมึงจะอัปปัชวงกี้อย่างนี้ไม่ได้นะไมเคิล
เอาปัจจวงกี่
ไอ้เหี้ย
เชื่อเลยมันมีอีก
เนี่ยมาดำมาดำมันจำสเกตบ่อยแล้ว
โอ้แม่งตัวไอ้ภูแม่งมันหัวโตเกินไอ้เหี้ย อ่ะ
กู
ไอ้
อยู่ไหนละ
ไม่รู้สึกกลัวเพราะพ่อมีพี่ภู
เหี้ยให้ส ให้วิ่งวะเนี่ย
เฮ้ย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 ทำไมมันวิ่งเร็วแบบปกติปกติ
เฮ้ย
นั่น
อย่าบอก
อะไรวะ
อย่าบอกนะว่า
เอ
เย่นะ
ชีพหายแล้วกู
อ
เออเออ
อีอีแมงมุมตะขาบ อี
มาดามเวอร์ชัน
อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อผีเปลี่ยนใหม่ผีเปลี่ยนใหม่
กูว่า
ผีเปลี่ยนใหม่
อย่าบอกนั้นเราต้องวิ่ง
ปกติมันเป็นแมงมุมจำได้นี่แต่ว่าอันนี้กลายเป็น
โอ้ เอ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น
อ๋อ
เอาละทีเนี้ย
เข้าใจแล้วใช่ไหมเล็ก
เนี่ยแหละทางออก
ตายกันเพลินเลยมึงเอ้ย
เล็ก เล็กเหมือน
เอาละ
เล็กเห็นอย่างที่กูเห็นไหมเล็ก
เห็นดิ
ชี้ซ้ายเลยชี้ซ้ายไปชี้ซ้ายชี้ซ้าย
ตรงนี้มันติดที่บอลอะไรก็ไม่รู้อะ
เออชิดขวา
เออ
โอ้ยทำไมมันสั่นวะ
ฟังเสียงตีนด้วย
มันมี มันมีเสาอะ
แล้วเสาไว้ทำอะไรอ่ะชนมันเหรอ
ไว้หลบ
ให้มันชนเหรอ ไม่รู้
มันนายใช่นะ
หลบเปล่า
โอ้โคตรมืดเลยพี่
เควิน เอ้ยตรงนั้นมีเสาตรงนั้นมีเสาเอ้ยกูเห็นมันละกูเห็นมันละ
เห็นตัวอะไรตัวผีเหรอ
เออใช่ใช่ใช่มันมีเสาอยู่มีเสาอยู่เสาโคตรสวยอ่ะ
ซึ่งต้องแก้ไขปริศนาอีก
อุ้ยมาแล้วมานู่นนู่นนู่น
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูเห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อเนี่ยเจอละ
อุ้ยวิ่ง
เสา
อ๋อ
วิ่ง
เสาเสา
อ๋อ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 ให้เหาะให้
อย่างไว ให้หมุนนี้ป่ะสัญลักษณ์ให้มันให้มันจนกว่ามันจะติดป่ะ
ฝักออฟฝักออฟฝักออฟ
ให้ให้คนนึงกดให้คนนึงกดให้คนนึงกดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกระจายกัน
ใช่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 
ไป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 เดี๋ยวรอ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 แม่งเลย
เดี๋ยวเรากระจายไปกันกดเลย โอ้โหเฮียแม่งมาแล้ว
โอ้โห
อุ้ยเฮียอะไรกันวะน่ะ
โดนเต็มเลยกูเหี้ย ไปไปทางขวาไปทางขวาละ
กระจายกดเลยกระจายกดกดเลย
แยกย้ายดีกว่า
โอ้
แยกย้ายละ
ได้ละติดละ
ตายแล้วเออมันไม่ได้ล็อก
อุ้ยเย็ดเข้โอ้โหตีโคตรแรงเลย
มันไม่ใช่แนวล็อกเป้าหมายอ่ะมันมาแบบมันมันแบบพุ่งชนแล้วตายอ่ะ
ได้แล้วติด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 แล้ว
มันมันพุ่งชนแล้วตายอ่ะ
ประเด็นคือมันวิ่งเร็วมากอ่ะมันก็เลยแบบเออ
โอ้ โห ไอ้เฮียนี่แม่งเดินไม่เลิกเลยเฮีย
เออใช่ใช่
มึง
เลือดมันฮิว
ไอ้นี่มันกับมัน
โอ้ my fucking god
เลือดมัน regen ไหมเนี่ยเฮีย
อยู่ที่กู
เออ
มัน
ได้
กูเจออีกเสาแล้วกูเจออีกเสาแล้วกำลังไปกด
มันเร็วคำว่ามนุษย์
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
โอ้
ไม่เจออีกเสานะเจออีกเสาละเจออีกเสาแล้ว
เฮ้ย
เจอเจออีกเสา
เอ้ยไอ้ผีตัวนี้มันเดินไอ้ผีตัวนี้มันเดินมั่วเนี่ยว่ะ
ใช่มันเดินมั่วมันเราต้องดูการเคลื่อนไหวก่อน
มันเดินมันเดินมั่วทุกตัวมันเดินมั่วทุกตัว
มึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
คำว่าเดินมั่ว
มัน random target อะ
มันมันมัน
ตัวนี้ระวังด้วยมัน
เดี๋ยวแล้วนึง
random target มัน random target มันเดินตาม
ไอ้ไอ้มาแล้ว โอ้โหเฮีย
เอ้ยอันนี้ทำคนเดียวพอ
อันนี้ยังไงวะเนี่ยโอ้โอ้โหเลือดกูเหลือจิบแมวเลยเหี้ยกูจะ
ได้ยังได้ยัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่
สู่ขีดแล้ว
เฮ้ย
ได้อันนี้อันนี้อันนี้
ไหนไหนกดหน่อยไหนกดหน่อยไหนกดหน่อย
ได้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 ผม
ได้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 
จะสู่ขีดแล้วกู
โอ้ยโดนไอสัตว์เอ้ย
ไม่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 บอกให้ว่ามันเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเคโอเค โอ้โหเหี้ยไอ้
เออเออ
ทำไมมันค้าง
เหี้ยหน้าหน้ากูเป็นเป็นรูปภาษาญี่ปุ่นขึ้นแล้วตอนเนี้ย
ทำยังไงก็ได้ให้ให้
เอาเอาเอาได้แล้วเหรอได้แล้วเหรอทำไมมันดูง่ายวะ
ไอ้เหี้ยกูอยากตายมากเลยตอนเนี้ยหน้ากูเป็นภาษาอังกฤษไอ้เป็น ภาษาญี่ปุ่นเต็มหน้าเนี่ย
You pay for the season แกต้องชดใช้บาปโอ้
อ่า
ชดใช้บาปเหรอผมไม่มีบาปนะครับ
ไอ้อะไรอะตุ๊กตายางของไอ้ไนท์นี่หว่ะเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
<laughs>
แม่งผีซูซานโอดูดิ
เออเออเออ
ไอ้นี่แม่งถือดาบกาตนาด้วยอะ
เออ
โอ้ย
กาญจนา กูอยากตายมากเลย
โอ
นี่มาแล้วจะเข้า
้
chapter สี่แล้ว
นี่ไง
นี
บ้าน่
I am home บ้านกูนี่หว่าเป็นไปไม่ได้
บ้านปลอม
ใกล้แล้ว chapter สุดท้ายแล้วมา
โอ้โหเอออืมอืม
End of chapter สาม
มี return to lobby กลับไปต่อเออ
อืม อืม
เดี๋ยวนะมันเขียนอย่างเดียวว่า return อะ
ไป return ก็ return แล้ววะ
มา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่มีอะไรขึ้นเลย
มันมีวิธีไหมที่มันแบบ
มา
โอเค
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่ง
มันบังคับให้ return
ย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟ
มันบังคับให้
เฮ้ย
ย้ายเซิร์ฟก่อนย้ายเซิร์ฟก่อนย้ายเซิร์ฟก่อน
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาห้องให้เดี๋ยวหาห้องให้
เนี่ยต้องออกเซิร์ฟเข้าใหม่อ่ะ